สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาปั้นบัวลอยกันค่ะ แต่อันนี้เราปั้นเสร็จแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูแม่เราปั้นกันก่อนนะคะ คนนี้คือแม่ของเรานะคะ อืม นี่ทุกคนบัวลอยน่ากินมากเลยค่ะ ใครชอบกินบัวลอยก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วัตถุดิบในการทำบัวลอยนะคะ มีแป้งข้าวเหนียว แป้งมันแล้วก็ฟักทองนะคะ บัวลอยที่เราทำเนี่ยวันนี้เป็นบัวลอยฟักทองค่ะ ใครชอบกินฟักทองก็ฝากคอมเมนต์มาในช่องความคิดเห็นได้เลยนะคะ ดูดิทุกคนแม่เราน่าสงสารมาก ปั้นจนมือแบบแป้งมันติดมือแม่เราหมดแล้วอะดูดิทุกคนแป้งมันติดมือแล้ว อันนี้เราทำที่ห้องครัวนะคะ นี่ และเราทำจากแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน และฟักทอง แล้วก็น้ำกะทินะคะ ไหนใครชอบทำบัวลอยก็เม้นกดใจกดไลค์ได้ด้วยนะ ได้เลยนะคะ นี่ทุกคน นี่บัวลอยแล้วน่ากินมาก น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้แม่เราทำการเขย่าบัวลอยให้มันอยู่ แบบว่าอยู่ด้วยกันนะคะ แป้ง แป้งข้าวเหนียวเนี่ยเขาแป้งมันเขามีเอาไว้โรยนะทุกคน ก่อนปั้นต้องโรยแป้งมันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันแป้งติดกันนะ นี่ น่ากินมาก เอาจริง คือน่ากิน นี่ เราก็ช่วยแม่ปั้นไปแล้ว แต่ว่าเราล้างมือ เราปั้นเสร็จแล้ว เราก็ล้างมือ แล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนเห็นนะคะ นี่ค่ะบัวลอยของเรา นี่ ใครอยากกินบัวลอย